เคล็ดลับจับเงินล้าน ให้คุณพึงจำไว้อย่างหนึ่งว่า ความสำเร็จทุกๆความสำเร็จต่างก็มีระยะเวลาในการที่จะต้องลงมือทำอยู่เสมอ ให้คุณมุ่งมั่นเดินหน้าสู่ความสำเร็จของคุณทางการเงิน โดยใช้ความพยายามที่มุ่งเน้นอย่างหนักหน่วง สวัสดีและยินดีต้อนรับสู่ Podcast บอสออนมันนี่โค้ช Podcast ที่จะพาคุณเติบโตทั้งพลังความคิดและเงินในกระเป๋าของคุณ เคล็ดลับที่ 1 การตั้งเป้าหมายเป็นด่านแรกไม่ว่าคุณจะทำอะไรในแต่ละวัน ในแต่ละเดือน ในแต่ละปี ต่างก็มีเป้าหมาย หากคุณอยากได้1ล้านแรก การตั้งเป้าหมาย1ล้านแรกคุณจะทำกี่วัน กี่เดือน กี่ปี และคุณอยากให้ถึง1ล้านวันที่เท่าไหร่ เดือนไหน เวลาเท่าไหร่ ระบุให้ชัดเจน แล้วเริ่มสร้างแผนเพื่อที่จะบรรลุสู่เป้าหมายล้านแรกของคุณ เคล็ดลับที่2 นั่นคือมองหาแหล่งรายได้ หลายๆแหล่งหลายๆช่องทาง เพิ่มศักยภาพในการสร้างรายได้ของคุณ เพื่อที่จะรองรับศักยภาพในการที่จะได้เป็นมนุษย์เงินล้าน หากคุณยิ่งมีทางเข้าของรายได้หลายๆทาง นั่นมันหมายความว่าเงินล้านบาทแรกของคุณก็จะเข้ามาได้แบบรวดเร็วเฉกเช่นเดียวกัน เคล็ดลับข้อที่ 3 การลงทุนให้ชาญฉลาด ให้รู้เกี่ยวกับสิ่งที่คุณจะลงทุน และตัดสินใจลงทุนอย่างมีเหตุผล คิดให้ดี คิดให้ถี่ถ้วน ก่อนที่คุณจะตัดสินใจทำลงไปนั้น คุณได้รู้เกี่ยวกับเรื่องที่คุณจะลงทุนมากน้อยเพียงใด เคล็ดลับข้อที่ 4 รู้จักการใช้งบประมาณของคุณให้พอเหมาะพอดี หรือไม่เวอร์จนเกินเนื้อจนเกินไป คุณอาจจะกลายเป็นอยากมีล้านแรก แต่กลับเป็นหนี้หลายๆล้านก็เป็นไปได้ ฝึกใช้งบประมาณ ฝึกฝนการสร้างงบประมาณ เพื่อประหยัดและเป็นการลงทุนเงินของคุณอย่างมีประสิทธิภาพนั่นเอง เคล็ดลับข้อที่ 5 หากคุณอยากจะสร้างหรือจับเงินล้าน คุณจงเรียนรู้ข่าวสารล่าสุดเกี่ยวกับแนวโน้มของเทคโนโลยีหรือการตลาดเพื่อการตัดสินใจที่จะทำบางสิ่งบางอย่างจะได้ไม่พลาดและล่าช้าจนไม่ได้คว้าเงินล้าน เคล็ดลับข้อที่ 6 สร้างทีมหรือเครือข่ายของคุณให้แข็งแกร่ง ให้รายล้อมไปด้วยบุคคลที่ประสบความสำเร็จ ซึ่ง วันนี้หากตัวของคุณเองเหนื่อยล้าคนสำเร็จเขาสามารถสร้างแรงบันดาลใจและให้คำปรึกษาที่ดีกับคุณได้ คุณจะได้ไม่ต้องล้มเลิกไปกลางทางกลางคัน เลือกเครือข่ายที่แข็งแกร่งรอบข้างของคุณให้รายล้อมประสบความสำเร็จไปด้วยผู้ที่ประสบความสำเร็จ ข้อที่ 7 ประเมินความเสี่ยงก่อนการตัดสินใจลงมือทำทางธุรกิจเสมอ หากวันนี้คุณคาดเดาแล้วว่าสิ่งนี้มันอาจจะทำให้คุณเดือดร้อนภายหลัง หรือคุณรู้สถานการณ์การตลาดแล้ว สิ่งนี้ไม่น่า work คุณก็ควรจะตัดสินใจให้แน่วแน่ เพราะบางอย่างก็ต้องใช้ในการตัดสินใจเร็ว บางอย่างก็ต้องใช้ในการตัดสินใจช้าเฉเช่นเดียวกัน จงประเมินทุกความเสี่ยงก่อนการตัดสินใจทางธุรกิจ กลยุทธ์หรือการลงทุน เคล็ดลับข้อที่ 8 มุ่งมั่นปรับปรุงพัฒนาตัวของคุณเองอยู่เสมอแบบต่อเนื่อง ทั้งทักษะความรู้ ทั้งทักษะความเชี่ยวชาญ ความชาญฉลาดของคุณ จงอย่าหยุดที่จะเรียนรู้ในการฝึกฝนทักษะของคุณอยู่เสมอ เคล็ดลับข้อที่ 9 จงเสนอผลิตภัณฑ์หรือบริการของคุณ ด้วยการมุ่งเน้นไปด้วยการให้คุณค่าที่ตัวของคุณเอง อยากจะช่วยแก้ปัญหา และเพิ่มมูลค่าที่สำคัญให้กับชีวิตของผู้คนให้มีความเป็นอยู่หรือให้เพิ่มมูลค่าในสิ่งที่เขาได้รับไป แล้วมันเกิดประโยชน์กับเขาได้อย่างยอดเยี่ยม ยกตัวอย่างเช่น ตัวของ Boss on Money Coach เป็นตัวแทนประกันชีวิต เวลาที่นำเสนอแผนคุ้มครองเกี่ยวกับโรคร้ายแรงต่างๆ ซึ่ง แรกๆลูกค้าก็จะรู้สึกว่าอึดอัดในการที่จะมีประกันชีวิต แต่พอลูกค้าได้ฟังผลประโยชน์คำว่าประกันชีวิตไม่ได้หมายความว่าจะต้องเอาไว้ใช้หรือเป็นมรดกตอนที่เราจากไป แต่ประกันชีวิตเรายังสามารถแปลงเป็นเงินเกษียณใช้ได้ เวลาที่เราอาจจะไม่มีลูกหลานเลี้ยงแล้ว หรือเราเองสามารถที่จะกู้กรมธรรม์มาใช้จ่ายกรณีเราฉุกเฉิน ไม่สามารถที่จะส่งกรมธรรม์ไหว แต่เราก็ยังมีเงินก้อนหนึ่งในกรมธรรม์เพื่อกู้ฉุกเฉิน หรือเอามาใช้ในการที่เราขัดสนในช่วงนั้น นั่นคือการเพิ่มมูลค่าให้กับตัวเขา ซึ่งหลายๆคนก็อาจจะไม่รู้ เคล็ดลับข้อที่ 10 จงยอมรับในเทคโนโลยี นวัตกรรมใหม่ๆที่เกิดขึ้น จงก้าวนำด้วยการเปิดรับเทคโนโลยีและปรับตัวให้เข้ากับการเปลี่ยนแปลงของการตลาดของโลกปัจจุบัน เพราะหากวันนี้เรายังเป็นคนหนึ่งที่เดินช้ากว่าคนอื่นเขา ในขณะที่คนอื่นเขาเปิดรับทุกอย่าง เราอาจจะพลาดในสิ่งดีๆก็ได้ ข้อที่ 11 จงสร้างแบรนด์ของคุณให้แข็งแกร่ง Personal Brand ชื่อเสียงของคุณจงสร้างความน่าเชื่อถือ ความสร้างความน่าเชื่อมั่น ซึ่งเมื่อไหร่ความน่าเชื่อถือ ความน่าเชื่อมั่น ก็จะดึงดูดลูกค้าและนักลงทุนมาให้คุณได้อย่างง่ายดาย ข้อที่ 12 คุณจงมีความภาคเพียรและยืดหยุ่น เตรียมพร้อมเผชิญหน้ากับความท้าทาย ความพ่ายแพ้ ซึ่งมันอาจจะเกิดขึ้นหรือไม่เกิดขึ้นก็ได้ แต่คุณจงอย่ายอมแพ้ต่อเป้าหมายเงินล้านบาทของคุณ คุณจงภาคเพียรและยืดหยุ่นพร้อมเผชิญหน้ากับความท้าทายในทุกๆความท้าทาย เคล็ดลับข้อที่ 13 จงใช้ประโยชน์จากเทคโนโลยีปัจจุบัน ไม่ว่าจะเป็นระบบอัตโนมัติ การตลาดดิจิทัล หรือการอีคอมเมิร์ซ ทุกสิ่งอย่างเอามาเพื่อปรับปรุงการดำเนินงานของคุณให้มันง่ายขึ้น ให้มันสะดวกขึ้น ให้มันมีทางลาดขึ้น และคุณยังสามารถใช้เทคโนโลยีระบบอัตโนมัติต่างๆ เข้าถึงผู้มุ่งหวังได้เป็นวงกว้าง ซึ่งการคว้าเงินล้านของคุณก็จะขยับเข้าใกล้ในเป้าหมายทุกๆที เคล็ดลับข้อที่ 4 คุณจงขอคำแนะนำดีๆ จากผู้เชี่ยวชาญทางการเงิน หรือคุณอาจจะมีพี่เลี้ยง หรือผู้เชี่ยวชาญเพื่อ บอกรายละเอียดการรู้ข้อมูลเชิงลึกของคุณ ในการตัดสินใจแบบมีข้อมูลในการลงทุนสิ่งใดสิ่งหนึ่ง ซึ่งข้อนี้คุณจะได้เปรียบมากๆ และถือว่าการเป็นย่นย่อการคว้าเงินล้านของคุณได้ง่ายมาก จงขอคำแนะนำจากผู้เชี่ยวชาญ เคล็ดลับข้อที่ 15 การตอบแทนการมีส่วนร่วมในการกุศลหรือการเข้าสู่สังคม และการสนับสนุนของชุมชน เพื่อสร้างความสัมพันธ์เชิงบวก วันนี้การสร้างความสัมพันธ์ การสร้างคอมมิชเมนต์ การสร้างระบบการสื่อสารที่ยอดเยี่ยม ยิ่งคุณตอบแทนคืนสู่สังคมมากเท่าไหร่ ชื่อเสียงความน่าเชื่อถือของคุณก็จะถูกกล่าวขานมากเท่านั้น เมื่อชื่อเสียงความน่าเชื่อถือของคุณเป็นวงกว้าง คุณก็จะได้รับการรู้จักมากขึ้น และงานของคุณก็จะเป็นสิ่งที่ง่ายมากขึ้น และนี่ก็เป็น 15 เคล็ดลับจับเงินล้าน บอสออนเชื่อว่าหากคุณมีเป้าหมายที่ชัดเจนตั้งแต่ข้อแรก คุณก็ย่อมที่จะไปสู่เป้าหมายได้อย่างง่ายดาย สรุป 15 เคล็ดลับจับเงินล้าน 1. ตั้งเป้าหมายให้ชัด 2. มองหาแหล่งรายได้จากหลายๆทาง 3. ลงทุนให้ชาญฉลาด 4. รู้จักการใช้งบประมาณให้เป็น 5. เรียนรู้ข่าวสารล่าสุด เกี่ยวกับเทคโนโลยี 6. สร้างทีมหรือเครือข่ายที่แข็งแกร่งของคุณ 7. ประเมินความเสี่ยงก่อนการตัดสินใจเสมอ 8. มุ่งมั่นพัฒนาปรับปรุงตัวคุณเองอย่างต่อเนื่อง 9. เสนอผลิตภัณฑ์หรือผลิตภัณฑ์บริการด้วยการให้คุณค่า 10. ยอมรับในเทคโนโลยีนวัตกรรมใหม่ๆ 11. สร้างแบรนด์ของคุณให้แข็งแกร่ง 12. คุณจงมีความภาคเพียรและยืดหยุ่น เตรียมพร้อมเผชิญหน้ากับความท้าทาย ข้อ 13 จงใช้ประโยชน์จากเทคโนโลยีระบบอัตโนมัติ เพื่อเข้าถึงผู้คนในวงกว้าง ข้อ 14 ขอคำแนะนำจากผู้เชี่ยวชาญทางการเงินพี่เลี้ยง เพื่อเข้าถึงข้อมูลเชิงลึก และข้อที่ 15 จงตอบแทนและมีส่วนร่วมในการส่วนกุศลต่างๆกับผู้คน เพราะจะทำให้คุณมีชื่อเสียงและคว้าเงินล้านได้อย่างง่ายดาย ขอบคุณทุกท่านที่ติดตาม Podcast Boss on Money Coach มาถึงจุดนี้ ขอบคุณทุกการกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เจอกัน Podcast หน้าสำหรับ Podcast นี้ Boss on Money Coach สวัสดีค่ะ